สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BMW Virtual Motor Show สองพันยี่สิบ อยู่กับสู้ชิงจิตสุภาชินนะคะ และนี่ก็คือ BMW Series เจ็ด ค่ะ ความสง่างามที่ไม่เคยเป็นสองรองใครกับเทคโนโลยีล้ำสมัยจากอนาคต สมกับฉายาผู้นำแห่งท้องถนนที่สามารถสะกดทุกสายตาล้ำหน้าทุกดีไซน์จริงๆค่ะ ซีรีส์ เจ็ด ถือเป็นรุ่นเรือธงของ BMW ที่ได้รับความไว้วางใจจากผู้บริหาร ผู้นำประเทศและบุคคลที่มีชื่อเสียงทั่วโลกมาอย่างยาวนานเลยนะคะ มาพร้อมกับความสามารถในการขับที่สะดวกและความสบายในทุกสถานการณ์อย่างครบครันเลยค่ะ โออาตั้งแต่ดีไซน์ด้านหน้าของตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ความสูงของรถที่เพิ่มขึ้นถึง ห้า เซนติเมตรค่ะ สอดรับกันกับดีไซน์ของไฟหน้าที่เรียวยาว ซึ่งเข้ากันได้พอดีกับ kidney grille ที่ในรุ่นนี้ใหญ่ขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โลโก้ด้านหน้านะคะ มีความกว้างเพิ่มขึ้น หนึ่ง เซนติเมตร ทำให้รถโดยรวมดูหรูหรา โออา มีสไตล์มากเลยค่ะ ไฟหน้าของ BMW Series เจ็ด มาพร้อมระบบ Adaptive แอล อี ดี ที่สามารถปรับแสงไฟให้หักเหไปตามองศาของการหมุนพวงมาลัย ให้คุณได้ขับขี่อย่างปลอดภัยในทุกเส้นทาง พิเศษยิ่งขึ้นกับไฟหน้าในรุ่น เจ็ดสี่ห้า แอล อี กับระบบ Laser Light โดยสังเกตได้จากดวงตาสีฟ้า สามารถให้ความสว่างถึง สอง เท่าจากไฟ แอล อี ดี ของรถยนต์ทั่วไป และยังทำงานร่วมกับระบบกล้องจับภาพด้านหน้า ที่สามารถปรับไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัติ ไม่ให้รบกวนรถยนต์ที่ขับสวนมาค่ะ ดีไซน์ใหม่ของช่องระบายอากาศด้านข้างเป็นเส้นแนวตั้งขนานเข้ากันกับเส้นสายด้านข้างของตัวรถ ภายนอกของทั้งสองรุ่นตกแต่งด้วยชุดแต่ง BMW Individual สีดำ Dark Chrome ติดตั้งล้ออัลลอย M Double Spoke ขนาด สิบเก้า นิ้วในรุ่น เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี และ M Star Spoke ขนาด ยี่สิบ นิ้วในรุ่น เจ็ดสี่ห้า แอล อี
Like my pick got a muzzle, yo chick like to guzzle, bad boy
ด้านท้ายก็สะดุดตาไม่แพ้ใครนะคะ กับไฟท้ายดีไซน์ใหม่ทรง L shape ที่เชื่อมต่อกันอย่างสวยงาม พร้อมส่องสว่างเป็นแนวยาวขนานกับขอบโครเมียมเชื่อมโยงกับเส้นสายรอบคันได้อย่างลงตัวค่ะ ตัวถังรถถูกออกแบบด้วยโครงสร้างแบบคาร์บอนคอร์ที่ผสมผสานระหว่างอลูมิเนียม เหล็กที่มีความแข็งแรงสูง และวัสดุคาร์บอน ทำให้ตัวรถมีน้ำหนักเบาลงถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัม ทำให้รถมีสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีขึ้นและคล่องตัวค่ะ เมื่อเดินเข้าใกล้ตัวรถนะคะ เราก็จะได้รับการต้อนรับสุด Exclusive เลยค่ะ ด้วยไฟที่ส่องสว่างเป็นแนวยาวตั้งแต่ประตูหน้าจนถึงประตูหลังเลยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยในการขึ้นลงรถในเวลากลางคืนค่ะ ภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยลวดลายและเส้นสายที่สวยงามลงตัว เต็มไปด้วยความประณีตราวกับเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ตกแต่งด้วยหนังแนปป้าลวดลายใหม่ที่ถูกเย็บขึ้นมาอย่างพิถีพิถัน และลายไม้ที่เพิ่มบรรยากาศที่หรูหราค่ะ มาดูพวงมาลัยกันบ้างนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังแบบ M Sport พร้อมปุ่มควบคุมระบบขับขี่ ให้คุณสามารถควบคุมรถได้ด้วยปลายนิ้วของคุณเองค่ะ หน้าจอเป็นระบบดิจิตอลแบบ สอง จอนะคะ จอหน้าปัดมีขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว ในขณะที่จอ iDrive ค่ะ จะอยู่ที่ สิบจุดสองห้า นิ้วนะคะ มาพร้อมกับระบบ BMW Live Cockpit Professional ที่สามารถสั่งการได้หลายรูปแบบเลยค่ะ จะใช้การสั่งการด้วยการสัมผัสลงบนหน้าจอ iDrive ก็ได้ หรือจะใช้ปุ่มนี้ก็ได้นะคะ นอกจากนี้ก็มี Gesture Control ให้เราสามารถควบคุมได้ หรือสั่งการด้วยเสียง Hello BMW หรือสวัสดี BMW ก็ได้เช่นกันค่ะ Head Up Display แสดงข้อมูลความเร็วและ Navigator นะคะ ไล่จากคอนโซลกลางขึ้นไปนะคะ จะพบกับปุ่มควบคุมไฟภายในห้องโดยสารค่ะ และปุ่มเปิดปิด Panorama Glass Roof นะคะ รวมถึงปุ่ม Emergency Call ที่เป็นส่วนหนึ่งของ Connected Drive เชื่อมต่อรถ BMW ทุกคันเข้ากับศูนย์บัญชาการของ Connected Drive เพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกสบายในการขับขี่ค่ะ ถัดมาก็คือเครื่องเสียงระดับพรีเมียมสุดหรูจาก Bowers and Wilkins นะคะ พร้อมลำโพงรอบทิศทาง สิบหก ตัวที่ให้เสียงนุ่มใสอย่างเหนือระดับ และในรุ่น เจ็ดสี่ห้า แอล อี ยังมาพร้อมกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ Driving Assistant Professional ที่ให้ความปลอดภัยและสะดวกสบายอย่างครบครัน Pedestrian Alert เตือนและเบรกอัตโนมัติเมื่อมีอะไรบางอย่างตัดหน้ารถ Collision Warning เตือนและเบรกอัตโนมัติเมื่อรถคันข้างหน้าเข้าใกล้จนเกินไป Side Collision Warning เตือนการชนจากด้านข้าง Lane Departure Warning เตือนเมื่อรถออกนอกเลนเมื่อไม่ตั้งใจหรือหลับใน พวงมาลัยจะช่วยดึงกลับมาเลยค่ะ Lane Change Warning เตือนการเปลี่ยนเลน ลงมาก็จะเจอกับแผงควบคุมระบบปรับอากาศแยกซ้ายขวานะคะ ถัดมาจะเป็นช่องวางแก้วและที่วางโทรศัพท์มือถือ พร้อมฟังก์ชัน Wireless Charging ระบบช่วยจอด Parking Assistant Plus ที่ช่วยจอดรถเข้าซอง หรือจอดขนานได้อย่างสะดวกสบาย พร้อมกล้องรอบคัน คันนี้มาพร้อมระบบช่วงล่างแบบ Air Suspension ที่สามารถปรับเพิ่มความสูงได้ถึง สอง เซนติเมตร ด้วยการกดปุ่มนี้ และเมื่อรถวิ่งถึงความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถจะปรับระดับต่ำลงอัตโนมัติ หนึ่ง เซนติเมตร เพื่อลดแรงต้านอากาศและการทรงตัวที่ดีขึ้น ทำให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจค่ะ เบาะหุ้มหนัง Nappa สัมผัสนุ่ม นั่งสบาย ปรับไฟฟ้ามาพร้อมฟังก์ชันนวดผ่อนคลายสำหรับคนขับและผู้โดยสารตอนหลัง BMW Series เจ็ด ยังเสริมความโอ่อ่าด้วยหลังคากระจก Panorama Glass Roof และเพิ่มเติมฟังก์ชัน Sky Lounge ที่สามารถปรับแสงสีในห้องโดยสาร พร้อมสร้างบรรยากาศสุด Exclusive พร้อมไฟ Ambient Light ในรุ่น เจ็ดสี่ห้า แอล อี ค่ะ ซูชิงย้ายมาอยู่ในจุดที่ถือเป็นไฮไลท์ของรถรุ่นนี้แล้วนะคะ ซึ่งก็คือเบาะหลังด้านซ้าย Executive Lounge ค่ะ เพียงกดปุ่มแค่ปุ่มเดียวนะคะ เบาะด้านหน้าก็จะถูกพับลงไปนะคะ และที่วางขาก็จะเลื่อนลงมาอัตโนมัติ ส่วนเบาะที่ซูชิงนั่งอยู่ก็จะเอนหลังเพื่อความสะดวกสบายให้ด้วย นอกจากนี้นะคะ ด้านหลังของเบาะทั้งซ้ายและขวาค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด สิบ นิ้วนะคะ ให้ผู้โดยสารสามารถที่จะควบคุมระบบนำทาง แล้วก็ระบบต่างๆภายในตัวรถได้ นอกจากหน้าจอ สิบ นิ้วแล้วนะคะ มาดูตรงนี้ค่ะ ที่พักวางแขนนะคะ มาพร้อมกับปุ่มที่สามารถกดเปิดเพื่อที่จะวางแก้วได้ถึง สอง ใบด้วยกันนะคะ และที่เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งมากๆค่ะ นี่ก็คือหน้าจอแท็บเล็ตขนาด เจ็ด นิ้ว ที่ผู้โดยสารตอนหลังสามารถใช้ในการควบคุมระบบต่างๆภายในตัวรถค่ะ เราสามารถที่จะหยิบมันออกมาได้ด้วยนะคะ ควบคุมอะไรได้บ้างค่ะ อย่างเช่นระบบความบันเทิงภายในตัวรถนะคะ ควบคุมเพลงวิทยุ ระบบการนำทาง หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ภายในรถ อย่างเช่นการสั่งเปิดปิดซันบลายค่ะควบคุมทุกอย่างได้นะคะ ผ่านหน้าจอแท็บเล็ต เจ็ด นิ้วอันนี้แหละค่ะคันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid หก สูบ สามจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo ให้กำลังสูงสุด สามร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อย นิวตันเมตร เมื่อทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าค่ะ พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะ X-Drive เกียร์อัตโนมัติ แปด Speed Steptronic Sport และอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง วินาทีค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ หกล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน และข้อเสนอพิเศษสำหรับงานมอเตอร์โชว์ อัปเกรด บี เอส ไอ หก ปี ประกันชั้นหนึ่งสูงสุด สาม ปี เครื่องชาร์จ BMW i Wallbox พร้อมบริการติดตั้ง หรือเทรดอินรถของคุณมูลค่าสูงสุด สามแสน บาทค่ะ และอีกหนึ่งตัวเลือกกับเครื่องยนต์ดีเซลสำหรับรุ่น เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หก สูบ สามจุดศูนย์ ลิตร Twin Power Turbo ให้กำลังสูงสุด สองร้อยหกสิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรค่ะ ระบบขับเคลื่อน สอง ล้อ S-Drive นะ
You ain't so tough with that bad boy tuck.
คะเกียร์อัตโนมัติ แปดสปีด Steptronic Sport และอัตราเร่ง
I'ma get it how I'm living, I'ma walk the walk.
ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่
Outline my lines, I rap through thought.
หกจุดสองวินาทีค่ะ
Body bag the verse, outlined in chalk.
ราคาเริ่มต้นที่ หกล้านหนึ่ง
In my life seen trouble, hustle on the double, silence on the trigger like my pick got a muzzle.
แสนสามหมื่นเก้าพันบาท ผ่อน เริ่มต้นห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
Yo, chick like to guzzle, bad boy stay in trouble.
บาท ต่อเดือน
I only love this paper, sorry I don't.
และข้อ เสนอพิเศษสำหรับงาน มอเตอร์โชว์
At me, baby, bust it open, bring it back.
อัปเกรดบีเอสไอ หกปีประกัน
I'm the realest killer in it, I don't even need to act.
ชั้นหนึ่งสูงสุด สามปี
Throwing up the racks, I'm just throwing up the racks, baby.
หรือเทรด อิน รถของคุณมูลค่าสูงสุดสามแสนบาท
Stack it to the ceiling, see me ballin' with the set.
เป็นผู้นำแห่งท้องถนนกับ BMW Series เจ็ดได้แล้ววันนี้
No one cares till you kill. Life is a bitch and I fuck her like a milf.
พร้อม รับโปรดีๆที่ มอเตอร์โชว์
It's a dirty, dirty world, gotta keep your face clean, get
ตอนนี้ซูชิงอยู่กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Genius นะคะ จะมาถามคำถามยอดฮิตที่คนที่สนใจอยากจะซื้อซีรีส์เจ็ดจะอยากรู้ค่ะ คำถามข้อแรกเลยนะคะ Plug-in Hybrid ประหยัดน้ำมันจริงหรือเปล่าคะ
ครับผมก็คือถ้าถามว่าประหยัดจริงไหมนะครับ ถ้าเกิดคุณลูกค้าเนี่ยมีการชาร์จรถยนต์อยู่เป็นประจำ มันจะให้ประสิทธิภาพในการประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดรถยนต์ไม่มีไฟนะครับวิ่งด้วยตัวเครื่องยนต์เพียงอย่างเดียว รถยนต์ของ BMW ครับเรามีเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า Efficient Dynamic
ค่ะ
นะครับคือเกณฑ์การจ่ายพลังงานหรือว่าจ่ายน้ำมันเนี่ยให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์จะประหยัดน้ำมันดีเยี่ยม แต่ถ้าเกิดไม่มีไฟจะประหยัดน้ำมันได้ดีแน่นอนครับผม
ค่ะ และเมื่อมี สอง รุ่นนะคะ เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี กับ เจ็ดสี่ห้า แอล อีแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน
ครับ
และถ้าต้องเลือกเนี่ยต้องเลือกจากอะไรคะ
ครับผมงั้นขออนุญาตอธิบายเรื่องของความต่างก่อนนะครับ ขออนุญาตยกตัว เจ็ดสี่ห้า แอล อี เมื่อเทียบกับตัว เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี นะครับ สิ่งที่ตัว เจ็ดสี่ห้า แอล อี มีมากกว่าตัว เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี ก็คืออย่างแรกครับ ถ้าเราสังเกตที่ไฟหน้า ไฟหน้าจะเป็นแบบ
ค่ะ
laser light นะครับ อย่างที่ สอง คือคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับระบบ Active Cruise Control เพราะฉะนั้นกระจังหน้าเนี่ยจะมีเรดาร์ติดมาด้วยนะครับ อย่างที่ สาม จากภายนอกคือจะเป็นเรื่องของล้อแม็กนะครับ อันนี้คือดีไซน์ภายนอกที่แตกต่างกัน ส่วนด้านในครับ อันดับแรกเลยก็คือจะเป็นเรื่องของตัว Head Up Display ก็คือจะมีจอแสดงผลที่ฝั่งคนขับด้วย อย่างที่ สองครับจะเป็นเรื่องของเครื่องเสียงนะครับ ตัว เจ็ดสี่ห้า แอล อี เนี่ยจะให้เครื่องเสียงที่เป็นระบบ Bowers and Wilkins นะครับ อย่างที่ สาม ครับ หลังคาตัว เจ็ดสี่ห้า แอล อี เนี่ยจะเป็นแบบเขาเรียกว่า Panoramic Sky Lounge นะครับ ก็คือจะมีเม็ดดาวประมาณ หมื่นห้าพัน ดวง อย่างสุดท้ายก็คือ เจ็ดสี่ห้า แอล อี เนี่ยจะมาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ในขณะที่ตัว เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี เนี่ยจะมาพร้อมระบบขับเคลื่อน สอง ล้อ
ละเอียดมากเลยสามารถตัดสินใจเลือกซื้อได้เลยนะคะอีกข้อหนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับ
อยากจะให้ปิดท้ายด้วยการบอก เจ็ด เหตุผลที่คุณควรจะซื้อซีรีส์เจ็ดค่ะ
ครับผมอย่างแรกเลยครับ ซีรีส์เจ็ดเนี่ยเป็น flagship นะครับ เป็นเรือธงของ BMW เทคโนโลยีอะไรก็ตามที่ใหม่ๆเนี่ยจะอยู่ในตัวรถยนต์คันนี้ อย่างที่ สอง ครับ เจ็ดสี่ห้า เป็นรถยนต์ที่สะท้อนความเป็นผู้นำ อย่างที่ สาม ครับ คันนี้เนี่ยมีการปรับดีไซน์ใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นขนาดกระจังหน้าที่ใหญ่ขึ้น โลโก้ด้านหน้าใหญ่ขึ้นนะครับ รวมถึงมีการปรับไฟให้ดูเพรียวมากยิ่งขึ้น อย่างที่ สี่ ครับ performance ของตัวรถยนต์นะครับ คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่เป็นแบบ plug-in hybrid เบนซิน หรือว่าจะเป็นดีเซลก็ได้ รวมถึงมีการลดน้ำหนักรถยนต์ด้วยการใส่ carbon core ด้วยเพื่อลดน้ำหนักตัวรถยนต์เนี่ยให้เบาลง อย่างที่ ห้า ครับผมจะเป็นเรื่องของ innovative นะครับ gesture control คุณแค่วาดมือบนอากาศ รถยนต์ก็ทำการลดเสียงหรือเพิ่มเสียงก็ได้ อันนี้คือ innovative ที่เราใส่เข้ามาในคันนี้
อืม
อย่างที่ หก จะเป็นเรื่องของ comfort and well-being เรามีระบบที่เรียกว่า executive lounge
ค่ะ
นั่งเพื่อยืดขาก็ได้นะครับ หรือว่าใช้งานผ่านตัวแท็บเล็ตเพื่อสั่งงานปรับเปลี่ยนเพลง ปรับลดแอร์นะครับ รวมถึงสั่งงาน navigation ก็สามารถทำได้ และอย่างสุดท้ายเลยครับ อย่างที่ เจ็ด คือ เซเว่น Series เนี่ยตอบโจทย์ ทั้งวันนี้เราจะเป็นผู้ขับอย่างเดียวก็ได้
อืม
หรือจะเปลี่ยนเป็นผู้บริหารนั่งข้างหลังแล้วมีคนขับรถยนต์ให้ นั่นหมายความว่าคันนี้เนี่ยตอบโจทย์ทั้งผู้ขับแล้วก็ผู้โดยสาร
คราวนี้เรารู้แล้วว่าภายในห้องโดยสารของซีรีส์เจ็ดเนี่ยสะดวกสบายแน่นอน
ครับผม
ถ้าหากว่าใช้งานจริงสามารถขนสัมภาระได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ถ้าเกิดเป็นตัว เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าร้อยสิบห้า ลิตร ในขณะที่ตัว เจ็ดสี่ห้า แอล อี เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ ลิตรนะครับ
อืม
สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้ถึง สอง ใบนะครับ และยังมีพื้นที่เหลือเนี่ยให้คุณสู้ชิงเนี่ยใส่อุปกรณ์อย่างอื่นเพิ่มเติมได้อีกซึ่งผมมองว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนครับผม
อืม ค่ะ และนี่ก็คือคำถามยอดฮิตที่คนอยากจะซื้อซีรีส์เจ็ดอยากจะรู้จาก บี เอ็ม ดับเบิลยู Genius ของเราค่ะ BMW เจ็ดสี่ห้า แอล อี ราคาเริ่มต้นที่ หกล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน และข้อเสนอพิเศษสำหรับงานมอเตอร์โชว์ อัปเกรด บี เอส ไอ หก ปี ประกันชั้นหนึ่งสูงสุด สาม ปี เครื่องชาร์จ BMW i Wallbox พร้อมบริการติดตั้ง หรือเทรดอินรถของคุณมูลค่าสูงสุด สามแสน บาทค่ะ BMW เจ็ดสามศูนย์ แอล ดี ราคาเริ่มต้นที่ หกล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน และข้อเสนอพิเศษสำหรับงานมอเตอร์โชว์ อัปเกรด บี เอส ไอ หก ปี ประกันชั้นหนึ่งสูงสุด สาม ปี หรือเทรดอินรถของคุณมูลค่าสูงสุด สามแสน บาท เป็นผู้นำแห่งท้องถนนกับ BMW Series เจ็ด ได้แล้ววันนี้ พร้อมรับโปรดีๆที่มอเตอร์โชว์ และนี่ก็คือไฮไลท์ของ BMW Series เจ็ด ค่ะ สามารถชมไฮไลท์อีกมากมายของ BMW รุ่นอื่นๆ ในงาน BMW Virtual Motor Show สองพันยี่สิบ ได้ในคลิปต่อไปเลยค่ะ